สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกครับ รู้เผ็ดครับผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะพามาทำฝา เจ้ามิโอครับที่แกะ เมื่อวานหรือคลิปที่แล้วเนี่ยครับ ผมเชื่อมตีบ่าออกแล้วนะครับบ่ายดีนะครับ บ่ายเสียก็ตีเข้าไปแล้วครับ ผมตีโดยการ ใช้วาล์วเก่ามาลองแล้วตีเข้านะครับเพราะว่า ผมไม่ได้มีบล็อก ตีบ่าอะไร อย่างดีเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็ ดี ไอ วาย เอาครับก็ เอาบ่าลองบ่านี้เป็นบ่าสำเร็จนะครับ บ่านี้เป็นบ่าสำเร็จครับซื้อสำเร็จมาครับ ยี่สิบสี่จุดสาม นะครับวงนอกนะครับ ตีเข้าได้แล้วครับตีเข้าสุดแล้วครับ แต่ว่ายังหนาอยู่เลยครับ เพราะว่าเขาทำมาหนาเก้ามิลนะครับ เราต้อง เราต้องปาดลงครับเราต้องแต่งนะครับ เนี่ยครับผมก็จะเอาลองเงี้ยแล้วก็ หาแท่งเหล็กอะไรก็ได้ครับมาตี ตีลงเรื่อยๆมันก็เข้าครับแป๊บเดียวมันก็เข้าแล้วครับ มันก็เข้าตีไม่ยากเท่าไหร่ครับ ทีนี้ก็เหลือปาดตกแต่งนะครับ แต่ผมเคยเคยเคยทำของคลิกร้อยสิบไอนะครับซื้อสั่งมา เขาทำมาแบบพอดีเป๊ะเลยครับ คือตีเข้าไปปุ๊บ แล้วทำปาดมุมสี่สิบห้าก็ใช้ได้เลยครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ทำอาจจะทำมาเผื่อ เผื่อเราโมดิฟายหลายแบบหลายขนาดนะครับ สูงอยู่เป็นน่าจะ สามสี่ มิลนะครับ เดี๋ยวจะเอา มีดปาดบ่ามาปาดแต่งนะครับปาดปาดมือนะครับปาดด้วยมือครับไม่มีเครื่องอย่างดี นะครับเป็นมีแต่มีแต่ มีแต่แบบธรรมดาเราแล้วครับ เพิ่งหัดทำครับ เพิ่งทำได้สองสามฝา นะครับลองลองลองทำดูครับ เดี๋ยวผมจับฝาสูบก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ก็ นี่คือเครื่องมือนะครับ นี่คือวาล์ว ใหม่นะครับนี่คือเครื่องมือ ปาดบ่าวาล์วของผมนะครับ อันดับแรกเราต้องลองหลอดวาล์วก่อนนะครับเอาวาล์วใหม่มาลองหลอดวาล์วก่อน ว่ามันหลวมไหมนะครับ ไอดีหลวมนะครับ ไอเสียได้อยู่ครับ ไอเสียได้ไอดีรวมต้องตีหลอดก่อนครับ ต้องเปลี่ยนหลอดวาล์วก่อนนะครับ แล้วค่อยมาจับใหม่เพื่อการปาดบ่านะครับ เพื่อความ มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวผมตีหลอดวาล์วก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนหลอดวาล์วแล้วนะครับ แล้วก็ reamer เสร็จแล้วครับ นี่เครื่องมือครับ reamer เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะมาปาดบ่ากันครับ แต่งบ่าวาล์วกันนะครับ ก็ <coughs> ทีแรกว่าจะ ปาดหน้าบนลงไปก่อนนะครับ ทีนี้มันมันมันกิน ถ้าเรากินเต็มอ่ะ ผมกินเต็มน่ะ มันลงช้านะครับ เนื่องจากว่าเรา ใช้มือหมุนเนาะมันก็ช้าหน่อย ผมก็เลย ใช้มีดตัวเดิมเนี่ยครับ ใช้มีดปาดหน้าบนเนี่ยครับ ปาดหน้าตรงนี่แหละ แต่ว่าเอากิน ล้วงรูในก่อนเลย ก็งานมันจะสอนเราไปเรื่อยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ล้วงรูในให้มันได้สิบเก้ามิลก่อนเลยนะครับ เกาะล้วงเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่า ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ว่าใช้เวลาหน่อยครับ เราต้อง ค่อยๆหมุนเนาะในเมื่องานเรามันงานมือเนาะ ล้วงรูในได้สิบเก้ามิลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยจากทีแรกมันมาสิบห้ามิลนะครับ เขากึ่งมาให้สิบห้ามิลตัวนี้มัน มันก็ นี่ครับได้แล้วนะครับ ทีแรก มันเห็นรอยขอบนิดนึงว่าจะเอายี่สิบเลยนะแต่ว่า กลัวมันจะไม่ทนทานเนาะแต่มันก็ได้รูใหญ่อากาศเข้าดีแหละแต่ว่า มันจะไม่ได้สเปคเดิมสิมันจะเป็นสเปค modify ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะขยับมีดออกนะครับเพื่อที่จะปาด ตัวบ่าตัวบนนี่ให้มัน ได้เหมือนเดิมนะครับให้มันจมลงไปได้สเปคเดิมมันนะครับ ก็ เดี๋ยวตั้งมีดปาดหน้าบนก่อนนะครับ ปาดหน้าบนลงแล้วก็เดี๋ยวใส่มีดสี่สิบห้าแล้วก็ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวปาดหน้าบนก่อนครับ ตอนนี้ก็ปาด ปาดตัวบนลงแล้วนะครับนี่ เนี่ยครับเรียบเสมอกันแล้วครับ รูในได้แล้ว ข้างบนลงไป ได้ระดับแล้ว ก็จะใช้มีดสี่สิบห้าครับทีนี้ นะครับ ใช้ละมีดสี่สิบห้าค่อย มันมีดเสียแล้ว นี่นะครับ มีดเขาคมมากเลยนะครับ ประทับใจมากเลยนะครับ คมแข็งนะครับ ผมกดแบบ กินลงข้างในก่อนแบบกินกินออกมาทีละประมาณมิลสองมิลนะครับ แล้วก็มากินเรียบอีกนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมีดก่อนครับ เดี๋ยวทำมุมสี่สิบห้าก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงมีดสี่สิบห้าแล้วนะครับ ก็แล้วก็หมุนไปเรื่อยปกติผมอาจจะมือข้างหนึ่งกดนะครับ อีกข้างหนึ่งหมุน ตอนนี้คือ ผมถือกล้องข้างหนึ่งนะ ผมก็เลยแบบ ลองหมุนให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเริ่มเป็น เป็นมุมสี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วดูอีกทีครับ ตอนนี้ บ่าบ่าวาไอดีเราก็ได้ทำการ เสร็จแล้วนะครับ ปาดบ่าเสร็จแล้วครับ ตีบ่า ปาดเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว บดอีกนิดหน่อย ทีนี้นะครับ ก็จะเหลือ ก็จะเหลือปาดบ่าวาล์วไอเสียนะครับ ปาดแต่งนิดเดียวครับ แล้วก็บดบ่าวเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การทำบ่าวาล์วนะครับ ด้วยเครื่องมือ นี่ครับ มองดูอาจจะดูเหมือนเยอะตัวนี้เอามาไว้ใส่ reamer ครับ เอาไว้ใส่ดอก reamer นะครับ ก็ ใช้ มีดปาดบ่าเสร็จปุ๊บก็ได้องศาแล้วก็ตัวนี้ขัดนะครับ ผมเอาตัวนี้ขัดนะครับ ก็แหย่เข้าไป ปุ๊บเราก็หมุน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 นะครับ แล้วก็ เสร็จฮะ ก็ได้อยู่นะครับสำหรับมีดเครื่องมือ เครื่องมือพวกนี้นะครับ เอาไว้ปาดบ่าเจียบ่าวาล์วเนี่ยครับ เอาไว้ปาดบ่าวาล์วเนาะ ผมก็ว่ามันทำได้อยู่นะ ก็พอได้นะครับ แต่ก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานมือเนาะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เครื่องจักรนะครับ ที่จะ ทันสมัยและเร็วหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามตอนประกอบเสร็จนะครับ ว่ามันจะ มันจะ ติดง่ายหรือมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผม ในความ คิดของผมผมว่ามันน่าจะโอเคอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องรอดูว่า มันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็ไว้ติดตามตอนต่อไปครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ